จากกรณีข่าวช็อกค่ะ เจ้าหญิงเคทรับว่าป่วยมะเร็งทำคีโมขอความเป็นส่วนตัวยันแข็งแรงขึ้นแล้ว เจ้าหญิงแคทเธอรีนแห่งเวลส์ พระชายาของเจ้าชายวิลเลียมรัชทายาทแห่งราชวงศ์อังกฤษ ได้ออกมาเผยพระอาการประชวรของพระองค์ว่าทรงเข้ารับการรักษาด้วยเคมีบำบัดเชิงป้องกันหรือว่าคีโม ภายหลังทรงผ่าตัดใหญ่ในช่องท้องเมื่อเดือนมกราคม และพบว่าพระองค์เป็นโรคมะเร็ง ในตอนแรกที่เจ้าหญิงเคทเข้ารับการรักษาพระอาการประชวรด้วยการผ่าตัดช่องท้องสำนักงานพระราชวังเคนซิงตันระบุว่าพระองค์ต้องเข้ารับการผ่าตัดเนื่องจากมีอาการที่ไม่ได้ระบุรายละเอียด แต่ชี้ว่าไม่ได้เป็นมะเร็ง จนล่าสุดในวันที่ 22 มีนาคม เจ้าหญิงเคทได้ออกมาระบุผ่านข้อความในคลิปวิดีโอ ซึ่งพระองค์ดูไม่ผ่องใสนักและดูเหนื่อยล้า ว่าหลังจากการผ่าตัดและมีการตรวจสอบในเวลาต่อมา จึงพบมะเร็ง ทีมแพทย์แนะนำให้เข้ารับเคมีบำบัดเชิงป้องกัน และตอนนี้พระองค์ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการรักษา แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องที่น่าตกใจอย่างมาก แล้ววิลเลียมกับฉันก็ทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อดำเนินการและจัดการเรื่องนี้เป็นการส่วนตัว เพื่อครอบครัวเล็กๆของเรา พร้อมกันนี้ค่ะเจ้าหญิงเคทยังได้ขอความเป็นส่วนตัวเกี่ยวกับอาการประชวรของพระองค์ โดยระบุว่าพระองค์กำลังใช้เวลาฟื้นตัวจากการผ่าตัดใหญ่เพื่อเริ่มการรักษา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องใช้เวลาในการอธิบายทุกอย่างให้จอร์จ ชาร์ลอตและลุยส์เข้าใจด้วยวิธีที่เหมาะสมที่สุดสำหรับพวกเขา เพื่อให้พวกเขามั่นใจว่าพระองค์จะไม่เป็นอะไร อย่างที่บอกไปแล้วฉันสบายดีและแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน โดยมุ่งความสนใจไปยังสิ่งที่ช่วยรักษาตัวเอง ทั้งในด้านจิตใจ ร่างกายและจิตวิญญาณ ฉันหวังว่าพวกคุณจะเข้าใจว่าในฐานะครอบครัวตอนนี้เราต้องการเวลา พื้นที่และความเป็นส่วนตัว ขณะที่ฉันเข้ารับการรักษาจนเสร็จสมบูรณ์ เจ้าหญิงเคทค่ะยังได้กล่าวอีกด้วยนะคะว่างานทำให้พระองค์มีความสุขอย่างมากมาตลอด และพระองค์หวังว่าจะได้กลับมาทำอีกครั้ง เมื่อสามารถทำได้ แต่ตอนนี้พระองค์ต้องมุ่งเน้นไปที่การฟื้นตัวเองอย่างเต็มที่
I wanted to take this opportunity to say thank you personally for all the wonderful messages of support and for your understanding whilst I've been recovering from surgery. It has been an incredibly tough couple of months for our entire family, but I've had a fantastic medical team who have taken great care of me, for which I'm so grateful.
In January, I underwent major abdominal surgery in London, and at the time, it was thought that my condition was non-cancerous. The surgery was successful. However, tests after the operation found cancer had been present. My medical team therefore advised that I should undergo a course of preventative chemotherapy, and I'm now in the early stages of that treatment. This, of course, came as a huge shock, and William and I have been doing everything we can to process and manage this privately for the sake of our young family. As you can imagine, this has taken time. It has taken me time to recover from major surgery in order to start my treatment. But most importantly, it has taken us time to explain everything to George, Charlotte and Louis in a way that's appropriate for them and to reassure them that I'm going to be okay. As I've said to them, I am well and getting stronger every day by focusing on the things that will help me heal in my mind, body and spirits. Having William by my side is a great source of comfort and reassurance too, as is the love, support and kindness that has been shown by so many of you. It means so much to us both. We hope that you'll understand that as a family, we now need some time, space and privacy while I complete my treatment. My work has always brought me a deep sense of joy, and I look forward to being back when I'm able. But for now, I must focus on making a full recovery. At this time, I'm also thinking of all those whose lives have been affected by cancer. For everyone facing this disease, in whatever form, please do not lose faith or hope. You are not alone.
ขณะที่ทางด้านของนายริชี ซูแน็กนายกรัฐมนตรีอังกฤษได้กล่าวผ่านแถลงว่าเจ้าหญิงเคทควรได้รับความเป็นส่วนตัวเพื่อมุ่งเน้นไปที่การรักษาตัวและอยู่กับครอบครัวของเธอเจ้าหญิงแห่งเวลส์ได้รับความรักและการสนับสนุนจากคนทั้งประเทศในขณะที่พระองค์ยังคงเดินหน้าเพื่อฟื้นตัววันนี้พระองค์ได้แสดงความกล้าหาญอย่างมากเพราะว่าในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาทรงถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นและได้รับการปฏิบัติอย่างไม่ยุติธรรมจากสื่อบางส่วนบนโลกและบนโซเชียลมีเดียซูแน็กได้ระบุว่าข่าวดังกล่าวถือเป็นปัญหาด้านสุขภาพครั้งใหญ่ล่าสุดสำหรับราชวงศ์อังกฤษหลังจากที่ก่อนหน้านี้พระเจ้าชาร์ลที่ 3 ทรงเปิดเผยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ว่าพระองค์ต้องเข้ารับการรักษาโรคมะเร็งเช่นกันจนทำให้ต้องเลื่อนการปฏิบัติพระราชกรณียกิจในที่สาธารณะออกไปด้านสำนักพระราชวังเคนซิงตันระบุว่าจะไม่ให้รายละเอียดเพิ่มเติมใดๆเกี่ยวกับประเภทของมะเร็งที่พบเนื่องจากเจ้าหญิงเคทมีสิทธิ์ที่จะรักษาความเป็นส่วนตัวในทางการแพทย์โดยพระองค์อยู่ในเส้นทางของการฟื้นฟูและการทำเคมีบำบัดเชิงป้องกันซึ่งเริ่มขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ท่ามกลางความเป็นห่วงพระองค์จากคนที่รักและเคารพค่ะต่างก็มีคนส่งกำลังใจให้เจ้าหญิงกันอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเจมส์มิดเดิลตันน้องชายของเจ้าหญิงเองค่ะได้มีการโพสต์โซเชียลเป็นภาพพี่น้องในวัยเด็กพร้อมกับข้อความระบุว่าหลายปีที่ผ่านมา เราปีนภูเขาด้วยกันมาหลายลูก ในฐานะของครอบครัวเราจะปีนภูเขาลูกนี้กับพี่เหมือนเดิมทางด้านของนายกรัฐมนตรีอังกฤษค่ะก็ขอความเป็นส่วนตัวให้กับเจ้าหญิงเพื่อที่พระองค์จะได้สนใจกับสุขภาพอย่างเต็มที่ พระองค์ทรงแสดงความกล้าหาญเหลือล้นด้วยการออกมาแถลงในวันนี้ ช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาพระองค์ถูกตรวจสอบและได้รับการปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมจากสื่อบางสำนักทั่วโลกและบนโซเชียลมีเดียทำเนียบขาว ทางด้านของโจไบเดนร่วมกับประชาชนนับล้านล้านคนทั่วโลกภาวนาให้พระองค์หายดี เจ้าหญิงเคทประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐได้โพสต์ผ่าน X ค่ะ ขณะที่สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งได้โพสต์ไปก่อนหน้านี้ พระองค์กล้าหาญมากและเรารักพระองค์ทางด้านของเอ็มมานูเอลมาครงค่ะได้ขอให้พระองค์หายดี ความเข้มแข็งและอดทนของพระองค์สร้างแรงบันดาลใจให้เราทั้งมวล ประธานาธิบดีฝรั่งเศสและบริจิตภริยาได้กล่าว ทางด้านของจัสตินทรูโดขอส่งความระลึกถึงเจ้าหญิงแห่งเวลส์ลูกๆของพระองค์และราชวงศ์อังกฤษทั้งหมดหลังพระองค์เปิดเผยข่าวมะเร็งอย่างกล้าหาญในนามของชาวแคนาดาขอให้พระองค์หายป่วยโดยเร็ว อย่างไรก็ตามค่ะท่านผู้ชมเกี่ยวกับข่าวนี้ถึงแม้ว่าพระองค์จะออกมาแถลงผ่านคลิปถึงพระอาการประชวรด้วยพระองค์เองแล้วนั้น แต่ยังคงมีข่าวลือและการคาดเดาต่างๆในโซเชียลทำให้บางคนค่ะกลับไม่เชื่อว่าวิดีโอดังกล่าวนั้นคือภาพจริง โดยผู้ใช้ X รายหนึ่งค่ะไม่เชื่อในข้อความวิดีโอนะคะแล้วก็ได้กล่าวว่าฉันไม่เห็นการเคลื่อนไหวใดๆข้างหลังพระองค์เลยทั้งใบไม้ดอกไม้และไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเลยเธอนั่งอยู่หน้าจอสีเขียวหรือนี่คือ AI กันแน่ผู้ใช้ X อีกคนค่ะก็ได้กล่าวว่านี่คือ AI ใช้เวลา 3 วิในการคิดออกบันทึกวิดีโอแล้วส่งผ่านโปรแกรมตรวจจับผู้ใช้รายหนึ่งชี้ว่าดูที่ม้านั่งแล้วมองไปข้างหลังพระองค์สิแถมหลายคนยังสงสัยอีกว่าสหราชอาณาจักรเพิ่งเข้าสู่ต้นฤดูใบไม้ผลิจะมีทุ่งหญ้าเขียวขจีและดอกไม้ผลิบานได้ขนาดนี้หรือไม่ซึ่งที่มาของความคิดเห็นเหล่านี้ค่ะเกิดขึ้นท่ามกลางความขัดแย้งล่าสุดเกี่ยวกับภาพถ่ายในวันแม่ของเจ้าหญิงแห่งเวลส์ค่ะที่ได้แบ่งปันรูปภาพถ่ายของครอบครัวของพระองค์ผ่านทาง X หรือว่า Twitter นั่นเองนะคะต่อมามีประชาชนจำนวนมากสังเกตเห็นว่าพระหัตถ์ของเจ้าชายจอร์จและเจ้าชายลูอิสมีลักษณะผิดแปลกแขนเสื้อข้างหนึ่งของพระองค์หญิงชาร์ลอตเบลอจนสำนักข่าวหลายแห่งค่ะรวมไปถึง The Associated Press Reuters และ AFP ได้ลบภาพถ่ายดังกล่าวออกจากการเผยแพร่ให้กับองค์กรข่าวทั่วโลกอย่างไรก็ตามค่ะท่านผู้ชมเกี่ยวกับข่าวนี้นับได้ว่าเป็นเรื่องที่ทำให้คนทั่วโลกทั้งเป็นห่วงและภาวนาส่งกำลังใจให้เจ้าหญิงนั้นหายดีรวมถึงทีมข่าว TOP DARA เองขอร่วมถวายพระพรให้พระองค์ทรงฟื้นตัวอย่างรวดเร็วด้วยค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ